เรื่องสแตมมันยาวใครขี้เกียจอ่านมานี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ไปรษณีย์แต่ฉันก็สามารถที่จะสรุปได้คร่าวๆตามที่ฉันเข้าใจนะจ๊ะเริ่มแรกคุณสแตมขึ้นไปพูดบนเวทีว่าแฟนของตัวเองเนี่ยโดนคุกคามโดยผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขามีสิทธิพิเศษคือสามารถที่จะเข้ามาอยู่ในระยะประชิดได้ก็คือมีแฟนเป็น sound engineer ที่ทำงานอยู่อีกวงดนตรีหนึ่งเรื่องราวมันก็ลุกลามมาจนถึงขึ้นโรงขึ้นศาลแต่เขาชนะในชั้นศาลแล้วนะแต่ผู้หญิงเนี่ยไม่จบนอกจากจะไม่จบเนี่ยยังมีพ่อแม่ของฝ่ายหญิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโดยพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นนายพลแล้วก็มาขู่คุณสแตมว่าถ้าเกิดยังไม่หยุด จะยัดคดีทางการเมืองให้คุณแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในกลุ่ม Open Chat ก็คือเข้าไปอยู่เนียนๆเป็นแฟนคลับอันนี้คือฝั่งของชาวเน็ตเข้าใจว่าคุณสแตมสื่อสารออกมาแบบนั้นซึ่งการพูดบนเวทีแบบนี้เนี่ยค่ะทำให้คะแนนความสงสารเนี่ยเทไปที่คุณสแตมแล้วแถมยังปล่อยซิงเกิลออกมาด้วยชื่อเพลงซาแซงแต่เนื้อหาจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นการอวยยศแล้วก็เหมือนขอบคุณแฟนคนปัจจุบันของเขาซึ่ง วงที่ถูกพาดพิงมีวงโบกี้ไลออนเอยอะไรเอยก็ออกมาบอกว่าไม่ใช่ผมไม่เกี่ยวข้องใดๆแต่สุดท้าย Tilly Birds คือวงที่ออกแถลงการเป็นลายลักษณ์อักษรสรุปใจความก็คือว่านี่คือเรื่องชู้สาวเป็นเรื่องส่วนตัวขอไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น งานนี้ชาวเน็ตก็เลยไปถล่มวง Tilly Birds ว่าทำไมถึงไม่มีความเห็นอกเห็นใจในเพื่อนร่วมอาชีพเลยเขาโดนกระทำขนาดนี้เลยนะเขาโดนขู่เลยนะขณะเดียวกันไม่ใช่แค่วง Tilly Birds ยังมีอีกหลายวงหลากหลายศิลปินที่เทคะแนนไปทางเดียวกันกับ Tilly Birds รถทัวร์ก็เลยไปเทที่ฝั่งวงต่างๆนานาว่าจะไม่สนับสนุนแล้วนะเพราะคุณเนี่ยไม่เห็นอกเห็นใจคุณสแตมเลยเขาโดนคุกคามนะมันเลยยิ่งทำให้น้ำหนักความน่าเห็นอกเห็นใจเนี่ยไปทางฝั่งของคุณสแตมรู้สึกไม่โอเคที่คุณสแตมมาเล่าบนเวทีแบบแต่ในเช้าวันนี้ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนของคุณสแตมที่ใช้ชื่อว่าป้องเจ้าของเพจโตแล้วจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกี่ครั้งก็ได้ได้ออกมาเปิดเผยแชทเด็ด ซึ่งต้องบอกว่ารถทัวร์คือเลี้ยวหัวกลับทันทีเลยค่ะคุณป้องได้บอกว่าเขาเป็นพยานให้กับนิวคือภรรยาของสแตมในคดีชู้สาวเขายืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคู่กรณีฝ่ายผู้หญิงแล้วก็แฟนของเขาแต่ว่ายอมรับว่าเป็นคนกลางที่ติดต่อให้ผู้หญิงคนนี้กับสแตมในช่วงเวลาที่สองคนนี้ติดต่อกันเองไม่ได้อ่ะนั่นหมายความว่าสองคนนี้มีการติดต่อกันเข้าใจไหมไม่ใช่ซาแซงอย่างที่หลายๆคนเข้าใจแล้วนะซึ่งคุณป้องบอกว่าคุณป้องเนี่ยรู้เรื่องราวเกือบทั้งหมดของปัญหานี้แบบมีหลักฐานแชททุกอย่างกับคุณสแตมในวงเล็บแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นคำโกหกของเพื่อนหรือเปล่านะซึ่งคุณป้องรู้สึกไม่โอเคที่คุณสแตมมาเล่าบนเวทีแบบไม่ได้เล่าทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องมันก็เลยวุ่นวายทำให้ศิลปินวงอื่นๆแล้วก็คนอื่นๆได้รับผลกระทบซึ่งความพีคก็คือแชทเนี่ยแหละค่ะ ทักเข้ามาบอกว่าพี่ป้องครับผมขอคุยด้วยได้ไหมครับคุณป้องก็บอกว่าได้ครับโทรหรือพิมพ์ครับพิมพ์มาว่าผมขออธิบายให้ฟังครับสิ่งที่ผมเคยโกหกไว้ประเด็นอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วนิวให้เงินแม่ผมเยอะมากนิวก็คือภรรยานะคะปีละหลายแสนเกือบล้านนิวให้เงินผมพกเยอะมากแต่ผมต่างหากที่เอาไปเลี้ยงแจมนิวให้ผมกลับบ้านได้ตลอดเวลาแต่ผมเอาเวลาไปหนีเที่ยวไปเจอแจมก็คือฝ่ายหญิงที่ถูกพาดพิงถึงและคนเข้าใจว่าเป็นสาแสงนิวไม่ได้ผิดอะไรเลยเป็นผมเองที่พยายามจะออกมาหาแจมเลยโยนความผิดให้เขาครับปิดจบเลยซึ่งคุณป้องบอกว่าสุดท้ายความจริงก็ปรากฏว่าสแตมยอมรับเป็นเรื่องโกหกทั้งหมด แล้วถ้าสแตมโกหกเขาแบบนี้ได้สแตมก็สามารถโกหกให้นิวแจมและทุกคนเข้าใจผิดได้เช่นกันคุณป้องยืนยันนะคะว่าก่อนที่จะโพสต์เนี่ยได้คุยกับคุณโอมวงค็อกเทลแล้วก็วง Tilly Birds แล้วด้วยเพื่อเช็คข้อมูลจากฝ่ายเขาว่าตรงกับที่เขาได้รับจากสแตมไหมปรากฏว่าไม่ตรงกันหลายเรื่องเรื่องที่จะต้องตามกันต่อก็คือความจริงที่มีเพียงหนึ่งเดียวที่ควรจะออกมาจากปากของคุณสแตมคืออะไร สอง เรื่องของการข่มขู่จากนายพลนั้นจริงหรือไม่ต้องแยกเรื่องนะคะชู้สาวคือเรื่องหนึ่งเรื่องของการข่มขู่จากนายพลคือเรื่องหนึ่งณขณะนี้ทั้งหมดออกมาจากปากของคุณสแตมเพียงคนเดียวยังไม่มีข้อมูลหลักฐานจากฝั่งอื่นใดเลยแต่ที่แน่ๆนอกจากที่เราจะรอฟังความจริงแล้วเดี๋ยวจะรอดูการปะทะกันของสองทนายค่ะเพราะว่าคุณสแตมมีทนายนิด้าเป็นทนายประจำตัวนะฝั่งตรงข้ามอะค่ะคือทนายเดชา รถทัวร์เลี้ยวหัวกลับเลยทีนี้